ถุงใต้ตาอยากเอาออก
จ้ะ
เป็นก้อนนี้เนาะ ได้ แต่ว่าพอดีถ้าตัดถุงใต้ตาอย่างเดียวน่ะ ก็คือหมออาจจะตัดให้ได้ประมาณนึงเนาะแล้วก็ตัดเอาหนังออกประมาณนึง
เยอะไหมคะ เยอะเนาะ ผลงานคุณหมอ
พอใจสวยงาม
สวยงามเลยนะคะ
คนไข้ไม่ค่อยบวมมาก
อืม
แล้วก็หลับตาสนิทดีไม่แบะอะไร ก็โอเค
ชอบค่ะคุณหมอชอบชอบเพราะว่ามันทำให้แบบ เรารู้สึกว่าหน้าเรามันเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ง่วงนอนอ่ะเนาะเวลาที่มันถุงใต้ตาออกไปแล้วอะไรเงี้ย
ก็คือพอดี
ใช่ใช่พอดี เนี่ย7 วันเนี่ยก็ถือว่า โอเคนะคะ ต้องแนะนำเพื่อนๆเลยค่ะเพราะว่าเราเปรียบเทียบหลายหลายที่แล้วนะคะแล้วก็เห็นว่าเอ้ยคุณหมอนี่ฝีมือสวยเลยอะชอบเลยอะแล้วมาทำเองนะมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเรา พอใจในผลงานของคุณหมอค่ะ
Dr. Vii Clinic.